มารีวิว ฟอร์ด แปด ช่องนะครับ ที่เดิมนะ ที่รีวิว โฟร์ นะ นี่ขับสองไม่ขึ้นนะครับ เนี่ย ตอนนี้ช่างกำลังใส่ขับสองอยู่นะฮะ อันนี้เจ้าของอู่ test เองเลยนะนี่ใส่ขับสี่แล้ว นี่
ใหญ่
นะใส่ขับสี่แล้วจะขึ้นได้ปกติเลยนะฮะ ตรงนี้ข้างหลังเป็นเลนนะ ทุกคันผมจะรีวิวตรงนี้ทุกคันนะฮะ นี่ สวัสดีครับ วันนี้มารีวิว ฟอร์ด แปด ช่องนะครับ สี่คูณสี่ครับ สีเดิมโรงงานเลยนะฮะคันนี้ นี่ clean clean โรงงานโรงงานเทอร์โบอินเตอร์โรงงานนะ แบตเบิดใหม่นะ เจ้าของไล่เปลี่ยนพวกประเก็นฝาเฝออะไรหมดแล้วนะ ปั๊มเปิมเอ่อ เจ้าของเก่าบอกว่าเช็คเรียบร้อยนะ เบรกปึ๊กๆเลยนะ เจ้าของเก่าเช็คแล้ว ครับคันนี้ภาษีหกแปดนะ ได้กันชนมีเนียมแท้ หนาปึ๊กเลยนะกันชน นะ เข้าไร่เข้าสวนถอดแม็กไลเนอร์ขนของได้เลยนะ ภาษีหกแปดนะ นี่ สีสันโดยรวม สวยแบบเดิมๆนะ มันก็ด้านซีดนะ แต่ไม่มีแตกนะ เพราะรถสีเดิมนะครับ ไม่มีสีแตกลายงานะ นี่โดยรวมยางอะไรชุดอะไรอยู่ครบนะครับ รูปภาพผมถ่ายแล้วนะ เกียร์โฟปกตินะครับคันนี้ เกียร์โฟไล่แล้ว ไมล์สองแสนแปดนะครับ แอร์เย็นนะแอร์ไล่แล้ว four ไล่แล้วนะ four นี่ใช้งานปกติเลยนะครับ four low four high นะเข้างานปกติ มี timer ตั้งเวลาดับนะครับ เบรกมือใช้ได้ปกตินะครับ เกียร์ไม่เห่าไม่หอนไม่หลุดนะครับ รถเดิมบางทั้งคันนะครับ เดิมบางหน้าเดิมท้ายเดิมแน่นอนคันนี้ นะคันนี้ผมขับมาจากอ่า บางละมุงนะ ร้อยแปดสิบกิโลนะครับ นี่เครื่องนิ่งๆนะโดยรวมขับดีนะ ขับมาก็ความร้อนคงที่อยู่ที่กลางนะครับ ปกตินะฮะ สนใจยังไงติดต่อได้ครับ ราคาหลักหมื่น โอเคครับผมครับ